ตอนนี้เราจะมาดู สระน้ำที่เราสั่งมาครับ จะได้อะไรบ้าง ขนาดสองเมตรสี่สิบ มาดูกันเลยครับ
ความสูงความสูงน้ำสูงด้วย
สั่งทุกปีครับ
น้ำสูงความสูงอ่ะ
ความสูง
หาน้ำกี่เมตร
ความสูงหกสิบสามเซน
น้องดีนสูงกี่เซนน่ะ
ดูเลยครับ เก็บไว้ก่อน เราจะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ความสูงน้องทีนเท่าไหร่เก้าสิบไหม
ดูครับ ว่าจะเรียบร้อยหรือเปล่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ข้างใน
สองคนสี่
อู้
เ
ผู้ซอยแกะก็ได้
ดี๋ยว เดี๋ยวกันครับเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันครับ อ้าวได้ อันนี้ก็ได้กระดาษมาครับ ได้กระดาษ ได้กระดาษมาหนึ่งอันเป็นคู่มือ ดึงออกมา สองรอบ นี่คืออะไร
จุก
นี่จุก ปล่อยน้ำ แล้วก็จะมี
ที่ปะ มายำหัว
ที่ปะมาให้เวลารั่ว
อันดับ หาหน้านะคะ
ก็จะติดห่อมาอย่างดีครับ
ป้าหนังเขาไม่ได้นี่
เดี๋ยวแล้วเราจะมาลองสูบลมดู
ว้าว
ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
ว้าว
จะทิ้งขยะเป็น
รู้แล้ว ขยะ เย้
ใหญ่ ใหญ่ไหม
ใหญ่ เดี๋ยวให้ช่วย
ว่า น่าจะเรียบร้อยดีครับ เรามาเติมลมก่อน เติมลมลองดูก่อน เอา